ครับวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการกาง Master Series 2 Room Cocoon 3 ก็คือเป็นเวอร์ชั่นล่าสุดของ Master Series ปี 2020 เลยนะครับผม ใหญ่อลังการแต่กางไม่ได้ยากอย่างที่คิดครับผม ถ้าเรา จัดการ ทุกอย่างถูกต้องกางง่ายครับเรามาดู อุปกรณ์หลักๆของเจ้า Master ตัวนี้นะครับผมหลักๆก็จะมีตัวเต็นท์นะครับผมมีเสา มี inner เต็นท์นะครับแล้วก็มี fly sheet คุมข้างบนอีกทีแล้วก็อุปกรณ์สมอบกครับ เจ้าเสาเนี่ยจะแบ่งสีค่อนข้างชัดเจนเลยว่า เป็นสีอะไรบ้างก็จะเป็นน้ำตาลแดงน้ำตาลทอง น้ำตาลน้ำเงินนะครับเราก็จะไป เสียบตามช่องเต็นท์ที่มีสีบอกชัดเจนเราจะใช้เสากลางเริ่มต้นด้วยเสากลางนะครับอันนี้จะเป็นเสาสีทองน้ำตาลที่มีอันสั้นสุด สอดเข้าไปในช่องสีกลางเต็นท์เลยนะครับผม โอเคครับ ขั้นตอนที่2นะครับเราจะใช้เสาด้านข้างคือจะเป็นสีทองกับสีแดงนะครับผมมาวางแต่ละข้างแล้วก็ ตรงกลางของเสาสีทองสีแดงจะมี ข้อต่อที่มีรูเราเอามาเสียบกับเส้น กลาง สีทอง จากนั้น ก็จะเสียบปลาย ของเสาสีแดงไว้กับพินสีแดง แต่ละข้างนะครับทั้งหัวท้ายครับ แล้วก็ทำอย่างเดียวกันทั้งซ้ายและขวาครับ จากนั้นนะครับเราก็จะเอาตัวเต็นท์ที่มีฮุกสีแดงนะครับเกี่ยว กับโครงเสาทั้งซ้ายและขวาครับหน้าหลัง จากนั้นสเต็ปต่อไปนะครับเราจะใช้เสาเรียกว่าเสากลาง กลางเต็นท์เนี่ยนะครับผม สีทองน้ำตาลนะครับโดยจะมีตัวเจ้า พินสองแฉกเนี่ยอยู่ด้วยนะครับ เอาไว้ด้านในเต็นท์นะครับผม จากนั้นเราก็เสียบ ครับผม แล้วก็ มีพินสีเหลืองด้านล่างเสียบไปครับ จากนั้นนะครับเราก็เอาฮุกตรงกลางเต็นท์นะครับมาเกี่ยวกับเสาไว้ นะครับไล่ลงมา ทำเหมือนกัน ทั้งด้านซ้ายและด้านขวาครับ จากนั้นเราก็จะใช้เสาสีฟ้านะครับผมสอดให้กับ หูหน้าเต็นท์สีฟ้าครับ จากนั้นเอาปลายนะครับของเผลามาเสียบกับเจ้า พิน สีน้ำเงิน สีฟ้า เหมือนเดิมครับ เราก็จะไล่เอาฮุกจากเต็นท์นะครับเกี่ยว กับเจ้าเสาไว้ ซ้ายขวา หน้าหลังครับ ขั้นตอนจะสุดท้ายแล้วครับ ใช้เสาสีน้ำตาลที่เหลืออยู่2เส้นนี่นะครับผม สอดเข้าไปกับด้านบนหลังคานะครับมันจะมี ช่องสีน้ำตาลครับผม จากนั้นเราก็ใช้ปลายของมันเนี่ยนะครับผม ใส่กับ ตัวเจ้า พินที่อยู่กลางเสา ทั้งสองด้าน ทำเช่นนี้ ข้างหลังเช่นกันครับเหมือนเดิมครับ เราก็จะ คลิป เจ้าฮุกนี้ไว้กับตัวเสา ด้านตัวเต็นท์นะครับก็จะมีเวลโครสำหรับเอาไว้รัด เสาเต็นท์ที่ข้ามกันนะครับ ทั่วรอบเต็นท์นะครับเราก็เอามารัดกันครับ อันนี้คือการรัดเสาด้วยกันด้านล่างก็จะเป็น สายรัดเพื่อที่จะรัด เจ้าเสา2ตัวนี้ครับเพื่อไปขึงสมอบทด้านล่างครับ จากนั้นเราก็ตอกสมอบกนะครับเริ่มจาก เสาหลักด้านข้างนะครับคือสีแดง หัวท้ายซ้ายขวาครับ เมื่อเราไล่ตอกสมอหลักหัวท้ายซ้ายขวาไปแล้วนะครับเราก็จะมาเริ่มตอก ด้านข้างไล่ตอกไปจนทั่วเต็นท์ครับ จากนั้นเราจะเอา flysheet คลุมแล้วครับ วิธีสังเกตง่ายๆนะครับผมด้านหน้าของ flysheet คือด้านหัวเต็นท์นะครับ จะมีเจ้าพลาสติกใสๆเนี่ยอยู่ใกล้ข้างหน้านี่คือหัวอันนี้คือท้ายครับ ครับผมจากนั้นเราก็ดึง ท้าย flysheet ไปข้างหลังครับค่อยๆดึงไปเรื่อยๆเพื่อที่จะคลุมทั้งเต็นท์ครับ ตัว flysheet เนี่ยเขาก็จะมี hook นะครับผมเราก็เอามาเกี่ยว ตาม ที่ใส่ hook เนี่ย รอบเต็นท์เลยครับหน้าหลังครับนอกจากจะมีตัว hook เกี่ยวตาม เสาแล้วนะครับก็จะมีตัวเวลโครเนี่ยนะครับ รัดรอบเสาด้วยครับเหมือนกันครับทั้งด้านซ้ายด้านขวาครับ ติดให้หมดนะครับ ตัว flysheet นะครับผมเราจะเก็บงานอย่างสวยงามครับด้านหัวท้ายนะครับ เอาผ้า flysheet ครอบไปบนเสานะครับผมจะมีเชือกดึงเกี่ยวด้านหนึ่งแล้วก็มาเกี่ยวอีกด้านหนึ่งตรงนี้นะครับ แล้วเราก็จะดึง ให้ตึงครับ ในเซตนี้นะครับเราจะมีเสาเรียกว่าเป็นเสาทำหน้าระเบียงมา ปกติเรามี2เส้นครับไอ้2เสาคราวนี้เต็นท์นี่มี3เสาครับจะทำให้ดูว่า3เสานี้ใช้ยังไงครับพิเศษมากครับ จากนั้นนะครับเราจะเห็นว่า ด้านข้างของเต็นท์ครับจะมีเจ้า flysheet เราเปิด flysheet ด้านข้างทั้ง2บานนะครับ จะเห็นว่ามีผ้าพิเศษมา เราจะมารวมกันเพื่อที่จะทำเป็น shelter ด้านข้างที่เจ๋งมากครับ ตัว flysheet ด้านข้างซ้ายขวานะครับด้านบนที่จะมีตัวเข็มขัด เราเอาเข็มขัดนะครับด้านบนเข้าไปเกี่ยว กัน ข้ามเจ้า hook ตัวบนสุดนะครับ จากนั้นเราก็จะเอาเวลโกร ปิดครับ เมื่อ flysheet ด้านข้าง2อันรวมกันก็จะได้เป็น shelter ด้านข้างอย่างใหญ่เลยครับ เดี๋ยวเราจะเอาเสาทั้ง3เนี่ยมาเซตกันครับ จะเห็นได้ว่าเมื่อเรา เอาเจ้า flysheet ด้านซ้ายด้านขวามารวมกัน เราก็ตั้งสมบกเราก็จะได้ระเบียงด้านข้างที่ไม่เหมือนใครครับ การกาง inner ครับก็ไม่ยากครับผมสังเกตได้ง่ายๆครับ ต้องมีโลโก้ Coleman อยู่ข้างหน้าครับผม เริ่ม พอวางเสร็จเราก็จะเอาตัวเจ้า hook ที่มีผ้าสีแดงนะครับเกี่ยวขึ้นกับ ตัวข้างบนที่มีสีแดงจากนั้นก็ไล่เกี่ยว ไปเรื่อยๆครับจนรอบ inner ด้านหน้าเต็นท์นะครับชุดนี้ต้องใช้สมอบก ปักให้ตึง บริเวณพื้นหน้าเต็นท์ครับ ครับผมเสร็จแล้วสำหรับการกาง Master Series Cocoon 3 ไม่ยากอย่างที่คิดครับถ้าเราทำตามขั้นตอนครับผม ลองดูครับ